ผมเคยเชื่อมาตลอดว่าไม่มีใครใช้ Bitcoin หรอก
อืมอืมอืม
ยู เอส ดี ที เป็นคำตอบที่ดีกว่าเพราะว่าในกรณีของประเทศที่เรียกว่าสกุลเงินมันกำลังล่มสลาย
อืม ครับ
เกิด hyperinflation เงี้ยนะฮะ คือผมนึกว่ามันจะโฟกัสไปที่ ยู เอส ดี ที เพราะเพราะว่าคือสกุลเงินประเทศเขาพัง แต่ ยู เอส ดี มันยังก็ถือเป็นสกุล fiat ที่แบบแข็งแกร่งยิ่งใหญ่แล้วก็ใช้ที่ไหนใครก็รับ
แข็งแกร่งอืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะทำการค้ากับใครใช้ ยู เอส ดี ที มันอาจจะง่ายกว่า แต่กลายเป็นว่าเอ่อเนี่ยเราก็จะเจอ sentiment แบบเนี้ยนะฮะ ยู เอส ดี ที เขาเอาไว้ใช้สำหรับทำการค้าสำหรับค้าขายสำหรับซื้ออาหารซื้ออะไร แต่ว่าถ้าเขามีเหลือจริงๆอ่ะเขาเก็บเป็นบิตคอยน์
อืม
เพราะว่ามันมี sentiment อยู่แล้ว เขาเห็นแล้วว่ารัฐบาลเขาอะทำลายชีวิตเขาได้มากขนาดไหน คือความเชื่อมั่นในองค์กรที่เรียกว่าองค์กรรัฐมันไม่เหลือแล้วในใจคนพวกนี้
อืม
นะเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วเขาจะเชื่อมั่นในแม้กระทั่งองค์กรเอกชนที่ดูแลเหรียญ ยู เอส ดี ที
อืม
หรือจะเชื่อมั่นแม้กระทั่งว่าจะเชื่อมั่นในองค์กรของต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาในการที่จะดูแลเงิน ยู เอส ดี ต่อไปหรือเปล่า เขาไม่เชื่อแล้วนะ พอเขาไม่เชื่อแล้วเขามองว่าระยะยาวเขาเก็บเป็นบิตคอยน์เพราะว่าตรงนี้เขาไม่ต้องเชื่อใจใคร